สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับไฟฉายนะครับที่น่าสนใจนะครับจากค่าย FITORCH นะครับก็คือรุ่น PX18 นะครับเป็น Multi Function Flashlight นะครับก็เป็นไฟฉายที่น่าสนใจเพราะว่ามีแสงพุ่งแสงกว้างแล้วก็แสง RGB นะครับนะเป็นดีไซน์ที่แปลกดีเหมือนกันนะครับตัวนี้เนี่ยความสว่างสูงสุด 3,500 ลูเมนนะครับแล้วก็ระยะแสงไกลสุด 350 เมตรนะครับนะพร้อมกับแสง RGB นะครับนะให้เลือกเล่นถึงประมาณ 7 แบบนะครับนะ การชาร์จแบบ USB-C ด้วยแล้วก็มีโหมดแสงเทียนด้วยนะครับตรงกล่องเขาเขียนไว้ อันนี้อุปกรณ์ในกล่องที่จะได้นะครับก็คือสายชาร์จนะครับตัวไฟฉายตัวคลิปนะครับคลิปถอดได้นะครับนะจะมีอุปกรณ์นะครับนะมีไขควงพร้อมกับน็อตเนี่ยมาให้น็อตหัวแฉกนะครับนะแล้วก็คู่มือสายคล้องแล้วก็กระเป๋าใส่นะครับนะอันนี้คืออุปกรณ์นะครับนะโอเคนะครับ ในส่วนของตัวไฟฉายนะครับนะแบตเตอรี่ข้างในเป็น 5,000 มิลลิแอมนะครับนะนี่ครับตรงนี้เป็นฝาท้ายเขาแต่ว่ามันล็อกไว้ด้วยน็อต6แฉกนะครับนะน็อต6เหลี่ยม6เหลี่ยมนะครับ6เหลี่ยมนะเป็นท้ายแม่เหล็กนะครับนะดูดค่อนข้างแรงเลยนะครับเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะครับนะ นี่ครับดูดได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ นะ ถือว่าโอเคมากนะครับนะตรงสีดำนี่เป็นยางนะครับนะเป็นยางนะดูดได้แรงดีนะครับนะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นไฟแนวพวก RGB นะครับ นะสวิตช์ด้านข้างตรงนี้นะครับจะหมุนเลือกโหมดแล้วก็กดเปิดปิดตรงนี้นะครับนะประมาณนั้นอันนี้ก็คือหลอด LED ด้านหน้านะครับนะตัวนี้จะเป็น SFT 25R นะครับตัวนี้จะเป็น XPG 4นะครับแสงขาวทั้งคู่ครับน่าจะ 6,500K นะครับทั้งคู่นะครับนะ โอเคนะครับ ดูแล้วก็ จากการประกอบเนี่ยก็งานสวยงามนะครับแล้วก็เผลอๆอาจจะถอดนะครับเปลี่ยนนั่นนู่นนี่ได้นะครับแบตเตอรี่นี่เปลี่ยนได้นะครับนะ ดูจากตัวเว็บไซต์ของเขานะครับนะแบตเตอรี่เปลี่ยนได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนะครับ เนี่ยครับตัวนี้นะครับนะเนี่ยครับดูจากหน้าเว็บเขาเห็นไหมครับนะเป็นแบต21700 5,000 มิลลิแอมนะครับนะประมาณนั้นนะครับน่าจะเปลี่ยนได้นะครับนะ เจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู คู่มือนะครับนะ ความสว่างแล้วก็อื่นๆนะครับนะโอเค ทุกท่านมองเห็นไหมครับนะ ในส่วนของนะครับนะระยะแสงไกลสุด350เมตรครับการกันน้ำ IP67 นะครับการกระแทกที่1เมตรนะครับนะ โอเคแล้วก็ในส่วนของโหมดความสว่างครับเราต้องมาดูโหมดความสว่างกันหน่อยนะครับนะ เทอร์โบ1เนี่ยนะครับก็350ลูเมนครับทุกท่านครับ เขาให้ระดับแสงมาเยอะดีนะผมชอบนะครับนะเทอร์โบ1เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบว่า เวลาเราเข้าเทอร์โบเนี่ยนะครับมันจะเทอร์โบ1นะมันจะต้องกดแช่ค้างไว้นะครับนะจากสถานะปิดด้วยนะครับตัวนี้นะครับเปิดได้นานไหมก็ น่าจะราวๆสัก นาทีหนึ่งได้อยู่มั้งนะครับนะแล้วก็จะลดระดับมากลางๆหน่อยนะครับประมาณนั้นแรงกว่ากลางอยู่นะครับนะ strobe เนี่ย 3,500 ลูเมนนะครับนะ แล้วก็ SOS ก็มีนะครับนะ แล้วก็ในส่วนของ แสงอื่นๆนะครับนะอันนี้คือแสงปกตินะครับนะแสงคงที่ปกติเปิดได้นะครับเปิดได้แบบไม่ต้องกดแช่นะครับนะเทอร์โบ1เนี่ยมันต้องกดแช่นะครับจากสถานะปิดแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยนะครับอย่างตัวนี้มีให้เลือกดีมากนะครับนะ Eco อย่างเงี้ยนะครับแสงขาวเนาะ spotlight กับ floodlight เนี่ยเลือกได้นะครับนะก็ ต่างกันนิดนึงนะครับนะสปอตไลท์นะครับดูที่สปอตไลท์ก่อนนะครับ Eco 15 ลูเมนนะครับ ก็เปิดได้250ชั่วโมงเลยนะครับ Low 75 ลูเมน13ชั่วโมง Medium 350 ลูเมน8ชั่วโมงนะครับ High 1,000 ลูเมนครับ4ชั่วโมงนะครับแล้วก็เทอร์โบ2นะครับ 1,700 ลูเมน 3.5 ชั่วโมงนะครับนะ แต่ว่าพวกนี้มันก็ drop นะครับนะ drop นิดนึงเท่าที่สังเกตเห็นนะครับนะแต่ว่าคุมอุณหภูมิดีนะผมว่ามันไม่ค่อยร้อนเลยนะครับ high เนี่ยเทอร์โบ2เนี่ยจะ drop มาประมาณสัก high นะครับ high เนี่ยมีการ drop ต่อนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยยังแรงกว่า medium อยู่นะครับนะประมาณนั้น ในส่วนของ floodlight ครับนะ ผมเองผมชอบ floodlight นะคือมันเดินในป่าสบายดีแสงสวยนะครับ Eco เนี่ย15 ลูเมนครับ250 ชั่วโมง Low เนี่ย90 ลูเมนนะครับได้13 ชั่วโมงเท่ากันนะครับ Medium 400 ลูเมน8ชั่วโมงนะครับ High 1,200 ลูเมน 3.8 ชั่วโมงครับแล้วก็เทอร์โบ2 2,300 ลูเมน 3.2 ชั่วโมงนะครับมันก็มีการ drop นะครับทุกท่านยังไงมันก็ต้อง drop เพราะว่าความร้อนนะครับนะยังไงก็ต้อง drop อยู่ดีนะครับ แต่ว่าความสว่างคงที่อะไรพวกนี้ตอนมัน drop เนี่ยผมว่าตัวนี้ทำมาดีนะมันไม่ได้ drop เยอะนะครับนะ ความเข้มแสงนะครับ 31,995 เคเดล่านะครับนะประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับนะ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานตัวนี้กันเลยครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับโอเคครับ ในส่วนของการใช้งานไฟฉายนะครับ ทุกท่านก็แบตเตอรี่มันถอดเปลี่ยนไม่ได้นะครับนะเพราะว่ามันเป็นตัวปิดแบบใช้น็อตขันเนี่ยนะครับนะน็อตหกเหลี่ยมขันนะครับ แต่ว่าก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยถ้าถอดเปลี่ยนได้จะดีมากนะครับนะ โอเค การชาร์จ USB-C จะอยู่ช่องนี้นะครับนะช่องนี้นะครับนะเปิดได้เลยนะครับปึ๊บนะ เปิดผมว่าเปิดค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าดีนะมันจะได้ไม่เปิดเองง่าย ๆนะครับนะโอเคนะครับ อันนี้ก็คือส่วนหัวนะครับ อันนี้ SFT 25R อยู่ในโคมผิวเรียบนะครับ แล้วก็XPG4 อยู่ในโคม TIR นะครับ แสงดีแสงสวยมากนะครับนะสวิตช์ด้านข้างอยู่ตรงนี้ครับนะโอเค นะครับ เดี๋ยว ก็หมุนอย่างนี้เลยครับนะครับ อันนี้โหมดล็อกนะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนะ อ่ะทีนี้นะครับ ในส่วนของผมลืมพูดนิดนึงครับ เวลาเราชาร์จเนี่ยนะครับทุกท่าน เวลาเราชาร์จเนี่ย ลักษณะของไฟสถานะในการชาร์จเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นจากตรงท่อนี้นะครับ มันจะขึ้นจากตรงท่อนี้ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับนะ เดี๋ยวเสียบชาร์จเลยนะครับปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ตรงท่อเนี่ยนะครับนะ มันจะเป็นตัวบอกนะครับ ถ้ามันเต็มมันก็จะขึ้น เขียวนิ่งไปเลยนะครับนะถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่ายังชาร์จอยู่นะครับนะโอเคนะครับ มาดูการใช้งานเลยครับโอเคคราวนี้นะครับนะเริ่มไปที่โหมดแรกก่อนเลยครับ เป็นแสงสปอตไลท์นะครับนะแสงพุ่งนะครับนะแสงพุ่งมาดูครับนะ นี่ครับนะมีความจำนะครับนะ เดี๋ยวผมไล่ก่อน อันนี้ต่ำสุดเลยนะครับ Eco Low Medium High นะครับถ้าเทอร์โบต้อง double click เข้าครับ นะประมาณนั้นครับนะ กด จากเทอร์โบเนี่ยนะครับ กด1ครั้งก็จะกลับนะครับนะกลับสู่ระดับประมาณสัก high นี่แหละนะครับนะ แล้วจากนั้นกด1ครั้งก็ดับนะครับมีความจำนะครับนะ จากสถานะปิดนะครับถ้ากดแช่ไว้ก็จะเข้าเทอร์โบ1เลยที่ว่าแรงสุดเลย 3,500 ลูเมนนะครับทั้ง spot ทั้ง flood เปิดพร้อมกันนะครับปล่อยนิ้วดับ นะครับเป็นแบบนั้นนะครับนะโอเคนะครับในส่วนของแสงฟลัดครับทุกท่านแสงฟลัดก็เช่นกันนะครับ กด1ครั้งเปิด1ครั้งปิดนะครับพอเปิดปุ๊บนะครับกดแช่เลือกระดับนะครับนะ4ระดับนะครับ Eco Low Medium High Turbo จะซ่อนนะครับ double click นะครับนะจะซ่อนไว้นะครับนะประมาณนั้นครับนะ ไม่ว่าจะ spot หรือ flood นะครับนะ ถ้ากด3ครั้ง1 2 3ก็จะได้ strobe นะครับนะและถ้า1 2 3ต่อนะครับจากนี้ไป1 2 3ก็จะได้ SOS ประมาณนั้นครับนะ กด1ครั้งจากตรงนี้ไปนะครับปุ๊บนะครับก็จะกลับแสงปกตินะครับนะโอเคนะครับ พอมันเปิดอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะเลื่อนหมุนสวิตช์ได้นะครับนี่แสงฟลัดนะ ผมเลื่อนกลับมา spot ก็ได้ครับสลับไปสลับมาได้แบบนี้ยังติดอยู่นะครับนะ ต่อไปจะเป็นแสง RGB ด้านข้างนะครับเนี่ยตอนนี้เลือกที่ RGB ด้านข้างนะครับนะ มาดูซินะครับ กด1ครั้งเปิด1ครั้งปิดนะครับนะแสงตรงนี้นะครับนะ มันก็จะมี แบบเลือกสีได้นะครับนะอันนี้เป็นสีออกนะครับสีส้มหน่อยกดแช่ครับนะ นี่ครับมันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยเลยครับนะให้เราเลือกนะครับพอใจสีไหนเราก็ปล่อยนิ้วครับนะ โอเคนะครับผมขอเลือกเป็นสีแดงนะ นะครับโอเคนะครับ ถ้า double click นะครับ มันก็จะกระพริบนะครับนะ เห็นไหมครับถ้าเรากด3ครั้ง1 2 3ก็จะได้เป็นแบบกระพริบแบบตำรวจนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับ นะแดงน้ำเงินนะครับ1 2 3เป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับนะเท่าที่ดูก็คือได้แค่ แบบนี้นะครับนะแบบตำรวจนะครับ1 2 3มีแบบอื่นไหมไม่มีครับนะไม่มีแบบอื่นนะครับนะ โอเค แล้วก็จากสถานะปิดนะครับถ้าเรากด1ครั้งแล้วครั้งต่อไปกดแช่ตามเลยนะครับนะ1 2ปุ๊บจะเป็นโหมดแสงเทียนครับ แต่เท่าที่ดูนี่คือปรับความสว่างอะไรไม่ได้นะครับนะ กดแช่อะไรพวกนี้มันก็ ไม่ได้สว่างขึ้นนะครับนะ ก็แค่นั้นนะครับนะประมาณนั้นนะครับ ผมว่าถ้าจะให้ดีเจ้าตัวโหมดนี้ถ้าเกิดปรับแสงสว่างได้ เยอะๆหน่อยจะดีนะครับนะ ก็จะน่าสนใจมากขึ้นนะครับนะทำนองนั้นครับ โอเคนะครับนะอันนี้ก็การใช้งานคร่าวๆโหมดล็อกก็ต้องล็อกที่ สวิตช์ตัวนี้นะครับนะโอเคนะครับทำนองนั้นนะครับ โดยรวมก็ผมมองว่าเป็นไฟฉายที่ดีนะแต่ว่าจุดที่ควรปรับปรุงก็คือว่า น่าจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้จะดีมากนะครับนะแล้วก็ ไฟด้านข้างเนี่ยนะครับถ้าสามารถที่จะปรับนะครับระดับความสว่างได้ ก็จะดีเลยนะครับนะจะดีมากๆนะครับ และในส่วนของ แสง spot กับ flood แรงสุดเนี่ยถ้าเปิดแบบ ค้างได้เลยจะดีมากนะครับโดยที่ไม่ต้องกดแช่นะครับนะ ประมาณนั้นนะครับ แต่โดยรวมก็ แสงดีครับน่าประทับใจนะครับนะโอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแสงภาคสนามกันครับว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเคครับ
สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้ผมก็อยู่กับไฟฉายนะครับ FITORCH PX18 นะครับนะเป็นไฟฉายที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับตอนนี้โชว์แสงสปอตไลท์นะครับสปอตไลท์โหมดต่ำสุดเลยนะครับ Eco นะครับนะก็พอมองเห็นครับแต่ว่าเดินอะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะอันนี้โหมด low ครับนะ ก็เขามีแสงประมาณ 4-5 ระดับให้เลือกเลยนะครับคือดีมากนะครับนะโหมด low นี่มองเห็น gold bar ได้เลยนะครับระยะ 25-30 เมตรนะครับนะ โหมด low นี่พอเดินได้นะครับนะส่องได้ไกลแสงดีนะครับนะ SFT 25R นะครับนะตัวนี้แรงแสงสวยนะครับ ตัวนี้เป็นโหมด medium นะครับนะ medium นี่ผมว่ากำลังดีนะครับกำลังดีตรวจตราได้สบายนะครับนะแล้วก็ ไม่ได้แรงจนเกินไปนะครับนะ spill แสงค่อนข้างกว้างนะครับนะแสงสวยเลยครับตัวนี้นะครับนะ ค่อนข้างดีมากนะครับอันนี้โหมด high ครับนะโหมด high ก็นะครับ ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับนะยังมีไปเทอร์โบอีกนะครับนะโหมด high เนี่ยก็มีการ drop นะครับทุกท่านมันจะ drop ลงมานิดนึงนะครับนะแต่โดยรวมก็ดีครับแรงนะอันนี้เทอร์โบเลยครับนะเทอร์โบเนี่ย1,700 ลูเมนผมยังงงๆว่าเอ๊ะ มันทำได้ถึงจริงหรือเปล่าแต่สว่างนะครับสว่างมากนะครับนะหลอด SFT 25R นะครับนะ ถือว่าค่อนข้างสว่างนะครับก็มีวงแหวนนิดหน่อยครับแต่ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับนะครับ ติดวงแหวนนิดนึงนะครับโคมผิวเรียบให้แสงเข้มนะครับพุ่งจัดจ้านมากนะครับ ตัววงแหวนก็อย่างที่บอกไปนะครับไม่ได้น่าเกลียดนะครับนะดูที่ตัวบ้านครับนะครับ อันนี้ก็จะมีการ drop อยู่นะครับทุกท่านนะแต่ว่ามันก็ ใช้เวลาพอสมควรแหละนะครับนะ drop ลงมาสักหน่อยนึงนะครับนะ ประมาณราวๆสัก high อย่างเงี้ยนะครับแล้ว high ก็อาจจะมีการ drop ต่อไปอีกนะครับนะประมาณนั้นแต่ว่าความร้อนไม่มีปัญหาครับนะไม่มีปัญหาเปิดได้ถือว่าโอเคครับไม่ได้ drop ไวมากนะครับนะ โดยรวมผมพอใจนะครับกับ ไฟฉายตัวนี้ในเรื่องของความร้อนและก็แสงนะครับค่อนข้างดีเลย นะครับ นะ อันนี้ก็ นะครับกลับมาที่ high นะครับกดหนึ่งครั้งมันจะกลับที่ high แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปเป็นแสงฟลัดให้ดูนะครับนะแสงฟลัดจะเป็นหลอด XPG4 นะครับนะนี่คือระดับ Eco นะครับนะก็ โหมดต่ำนะครับก็พอเดินได้แต่ไม่ดีครับนะต้องไปสัก low ครับนะ low นะครับนะ low ก็กำลังดีครับนะ เห็น gold bar แต่ไม่ชัดนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูที่ medium ครับเห็นไหมครับ medium เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับมันก็ได้ความกว้างความพุ่งนะครับนะแสง flood นะครับนะแสงพุ่งแสงกว้างครับนะแต่ว่ามันก็มีติดพุ่งบ้างนะครับนะ อันนี้โหมด high นะครับนะ โหมด high นี่คุมได้ทั้งสนามบอลเลยครับนะ XPG 4นี่แหละหลอดแรงมากนะครับอันนี้เทอร์โบนะครับเทอร์โบแสงเขา ค่อนข้างจะขาวไปหน่อยนะสำหรับผมถ้าได้สัก 5,000K จะดีมากนะครับนะ หลอดนี้ถือว่าเป็นหลอดหนึ่งที่ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับนะ รู้สึกดีครับที่ว่าเขาใช้หลอดรุ่นใหม่ๆนะครับนะ SFT 25R XPG 4อย่างเงี้ยไม่ไปหาหลอดรุ่นเก่าๆมาใช้นะครับใช้อะไรที่มันใหม่ๆในตลาดเงี้ยแรงนะครับนะ แสงสวยครับนะ ผมเปิดเดินในป่าเนี่ยประทับใจนะตัวนี้นะครับนะเปิดโหมดเทอร์โบเปิดโหมด high อย่างเงี้ยนะครับไม่ร้อนมือนะครับแล้วมันก็ drop ลงมานิดหน่อยนะครับนะประมาณนั้นนะครับ อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมจะโชว์เทอร์โบนะครับเทอร์โบเนี่ยเราจะต้องเข้าจากสถานะปิดนะครับแล้วก็กด ปุ่มแช่ค้างไว้มันถึงจะติดนะครับนะเทอร์โบจะเป็นแสง spot กับ flood รวมกันนะครับเปิดได้ประมาณสัก 30-40 วินาทีจะ drop ลงมาสักประมาณกลางๆนะครับนะ ก็เทอร์โบในที่นี้คือเทอร์โบแบบแรงสุดนะครับนะแรงสุดก็คือเป็น spot กับ flood นะครับ ในความคิดผมก็คือ ถ้ามันเปิดค้างได้จะดีเลยนะครับนะ ไฟฉายมีความร้อนไหมก็มีครับแต่ว่าไม่ได้ร้อนมากนะครับนะ30-40 วินาทีมันก็จะค่อยๆ drop ลงนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยครับนะว่ามัน drop ลงขนาดไหนนะครับนะครับ ตอนนี้ก็ยังตอนนี้เริ่มลงแล้วนะครับนะเริ่มลงแล้วนะครับ ค่อยๆลงมานะครับแต่ว่ายังเข้มดีอยู่นะครับนะเป็นแสงสว่างที่โอเคมากนะครับ ตอนนี้ก็ ผมว่าเริ่มแล้วแหละนะครับนะ นะครับ นี่ครับนี่ครับเริ่มสังเกตเห็นใช่ไหมครับนะมันมืดๆลงแล้วนะครับนะนี่ครับเขาก็จะ drop มาประมาณนี้ครับนะประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือในส่วนของเทอร์โบ1นะครับเทอร์โบ1แรงสุดเนี่ยนะครับ spot กับ flood ก็ drop มาประมาณนี้นะครับถ้าผมเอานิ้วออกจากปุ่มเนี่ยก็จะดับเลยนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับ จะให้ดีผมว่าถ้ามันเปิดติดแบบแช่ได้จะดีมากนะครับนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขอกลับไปแสง floodlight นะครับนะ floodlight อันนี้จะเป็นโหมด high นะครับประมาณ 1,200 ลูเมนนะครับนะแสงดีนะครับนะกว้างนะครับนะ โดยรวมเป็นไฟฉายที่ดีครับนะประทับใจนะครับนะถ้าจะปรับปรุงอะไรก็อยากให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับนะก็คือแบบเปิด เพื่อเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เลยนะครับแล้วแสง floodlight นะครับเอาแสง RGB ด้านข้างอยากให้ปรับระดับความสว่างได้ก็จะดีมากนะครับ แสง spot แสง flood ถ้ามีเวอร์ชัน 5,000K ก็เยี่ยมเลยนะครับนะ โดยรวมประทับใจครับในเรื่องของแสงความร้อนอะไรพวกนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับจะได้มีไฟฉายตัวใหม่ๆมารีวิวให้ได้ชมครับวันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ